สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาเอ่อมีใจให้คุณบ้างไหม สรุปแล้วอ่ะสรุปแล้วนะ สรุปแล้วที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเขามีใจให้บ้างหรือเปล่า เขามาหลอก มาบอกให้รักหรือเปล่า เขามาบอกรักหลอกให้รักอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยนะ อืม สรุปแล้วเขามีใจให้หรือเปล่า จริงใจไหม เขามาหลอกมาลวงมามาหลอกให้รัก มาหลอกให้หลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะตาเดว King of Wands คุณ King of Wands คนคนนี้เป็นคนที่จริงใจ จริงจัง จริงใจนะคะ ไม่หลอกไม่ลวง จริงจังจริงใจ เป็นคนค่อนข้างซีเรียสนะคะ Two of Swords เป็นคนค่อนข้างซีเรียส จริงจังจริงใจ จริงจังกับเรื่องของการงาน เรื่องงานเรื่องการหรือเรื่องธุระปะปังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าถามว่าเขาอืมไม่ได้หลอกไม่ลวง ไม่ได้หลอกนะคะ ไม่ได้หลอกได้ลวงเรานะ ถามว่ามีใจให้ไหมล่ะ เออ ก็มีนะ Four of Wheel Four of Pentacle แล้วก็ Queen of Pentacle เขาไม่ได้หลอกได้ลวง เขามีความจริงใจให้นะคะ แต่สถานการณ์ก็คืออาจจะดูเหมือน มีผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ต้องต้องการที่จะแบบมาหลอกมาลวงเอาผลประโยชน์กับเรานะคะ แต่ถ้าว่าเออไปเที่ยวกันกินนู่นนี่นั่นเอออะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ มันก็ก็ได้อยู่ไม่ได้ว่าจะแบบจงใจว่าเออมาให้มาหลอกมาลวง ไม่ได้จงใจ ไม่ได้จงใจให้หลอกให้ลวง ไม่จงไม่ได้จงใจหลอกลวงนะคะเขาก็มองคุณดูดีมาก แต่ว่า Ten of Swords มาบอกว่าคุณอาจจะ คุณอาจจะอืมเข้าใจเขาผิดหรือไม่งั้นคุณอาจจะตัดเขานะเขาก็รู้สึกเจ็บปวด ตอนนี้รู้สึกจะเงียบกันไป เจ็บปวดและเขาอยากที่จะอ่าลืมคุณแต่ลืมไม่ได้นะคะ The Chariot หมายถึงพยายามลืมคุณที่คุณตัดเขาไปนะคะ แต่เขาลืมคุณไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ได้มาหลอกมาลวงคุณ แล้วในใจเขามีคุณบ้างไหม The Hangman เอ่อช่วงแรกอะนะคะ ที่ที่เปิดไพ่ผ่านมานะคะ Five of Wands The High Priestess ช่วงแรกนะคะ อาจจะคุยด้วยหรือเอ่อเป็นแบบคล้ายๆ เป็นกัลยาณมิตรเป็นแบบ มารยาท แต่พอช่วงหลังที่คุณตัดเขาไปชึบเลยนะ เขาก็รู้สึกตัวเองว่า เออ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ในใจเขาเพิ่งจะมี เออ แต่ว่าเขาก็นิ่งๆเงียบๆ เพราะว่าเนื่องจากอีโก้สูงเหมือนกัน คือเท่าที่ผ่านมานะคะ เขามีใจให้ไหม ก็คือมีใจแบบเป็นประมาณเป็นแนวมิตรแนวเพื่อน เออ แนวกัลยาณมิตรนะคะ แต่แต่แต่คุณอาจจะเข้าใจผิดเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีประเด็นกันขึ้นมาในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับการงานการเงินการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้อาจจะเข้าใจผิดกันแล้วเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่อธิบายไม่คุย แล้วก็แบบบางทีสถานะอาสถานะนะคะ <laughs> บางทีสถานะยังไม่ชัดเจนก็เลยยังไม่กล้าพูดกล้าคุยกล้าถามอะไรกันมาก พอหลังจากมาจนปัจจุบันนี้นะคะ คุณตัดเขาไปแล้วเงียบเลือกที่จะเงียบเขากับเขานะคะ ไม่ action เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เขามีใจให้คุณเต็มๆเลย แต่เขาก็ยังเงียบอยู่ ตัวเขาก็เลือกที่จะนิ่งเงียบอยู่กับตัวเอง เพราะว่าเขามีเรื่องที่ต้องโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินของเขาอะนะคะ แต่เขาลืมคุณไม่ลงแน่นอน อือฮึเขาเครียดมากด้วยนะคะ เครียดมากด้วย แล้วก็มามีใจให้คุณในตอนหลังนี้นะคะ ในตอนหลังนี้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ เขามีใจให้คุณในช่วงหลังอย่างแน่นอน แต่ว่านะอืม The Hierophant แล้วก็ Six of Swords ก็คือเขาก็ต้องปล่อยไปก่อน เพราะว่ามี Six of Cups เข้ามาสถานการณ์นะคะระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีการแตกต่างกันมาก แตกต่างทางวัฒนธรรมเชื้อสายการเป็นอยู่กับแตกต่างระหว่างวัยแตกต่างระหว่างแตกต่างทุกอย่างอ่ะคือมีความแบบแตกต่างมากอ่ะนะต่างวัยแต่ห่างไกลแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยอยู่คนละขั้วอยู่คนละแบบคนเส้นขนานนะคะนะก็เลยไม่สามารถที่จะ action ได้ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกแบบเก็บซ่อนตัวไปก่อนหรือเขาก็เลือกที่จะเงียบไปก่อน แต่ถามว่าเขามีใจไหมเขามีใจให้ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่เงียบกันไปแล้วเนี่ยมีใจให้ค่อนข้างมากแล้วก็เอาคุณออกจากหัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะคะทีนี้มาดูฟังใจเขานะคะ มาดูฟังใจเขาเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ที่เงียบกันไปแล้วเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะอืมมาดูซิเดี๋ยวขอกรีดขอสับอะไรให้มันเอ่อดีๆก่อนนะคะเอ๊ะทำไมถึงไม่สับไว้ก่อน จะได้เอามาเปิดดูเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ ต้องสับให้เห็นต้องกรีดให้รู้ว่าสับให้กรีดไม่ได้เฟกไม่ได้เลือกไพ่มาเฟกนะเอ่อมีคอมเมนต์หนึ่งบอกเอ้ยไม่แม่นหรอกไม่แม่นเอาก็มันเป็นดวงโดยรวมไม่แม่นสำหรับคุณก็อาจจะแม่นสำหรับคนอื่นนะจ๊ะเอามีเอาด้วยนะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือไม่แม่นสำหรับเขา เขาอาจจะอินมากไปหน่อย ก็ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ไปดูคลิปอื่นได้นะ ถ้าคลิปนี้ไม่แม่น ไม่ตรงอะไรเงี้ย เออ เออเขาจะ คนสมัยนี้เขาจะเรียกว่าไม่ตรง แต่อาจจะเป็นคนสมัยก่อนว่าไม่แม่น <laughs> นะ เอามาดูซิว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ แม่หมอมองว่าความที่อยากจะเจอคุณมีมากเลยนะ แต่ไม่ได้แว่ อย่า ไม่ได้แว่ <laughs> ไม่ได้ว่าแบบอยากจะนัดเจอกันสองต่อสอง อยากจะนัดแบบมาเจอกันไหมอะไรเงี้ยไม่กล้า อยากจะเจอคุณตามงาน หรือเจอคุณ คุณโดยบังเอิญ งานเลี้ยงงานฉลองงานอะไรตามงานอะไรเงี้ย อยากจะเจอคุณมากๆนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมยิ่งสูงยิ่งหนาว ไม่กล้า ไม่กล้าทัก อยากจะมีโมเมนต์ที่อยู่กับคุณ มีพื้นที่ส่วนตัวอยากได้ใกล้ชิดคุณนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาก็กลัวเธอผู้ไม่แพ้นะ เขากลัวคุณแบบ แบบ โน อ่ะ อืม กลัวคุณปฏิเสธ โอ้ย หลับตาเขาก็เห็นแต่หน้าคุณ ตอนนี้เขารักคุณ หมดทั้งตัวและหัวใจ ถามว่ามีใจให้ไหม เขารักคุณหมดทั้งตัวและหัวใจแล้วตอนนี้หลังจากที่เงียบกันมา แล้วก็มีแรงดึงดูดมากๆ สำหรับคุณตัดคุณไม่ได้ออกจากหัวไม่ได้เลย นั่นแหละ ตอนนี้เขารักคุณแบบเข้าแล้วเต็มเป่านะคะ เอ้ย ยิ้มยิ้มยิ้ม มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ ด้วยไพ่คุณนุ่นนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณด้วยไพ่คุณนุ่น เดี๋ยวขออนุญาตสับ ตัดสับอะไรก่อนนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ไก่ก็ขันตื่นตั้งนานแล้วจ้า ไก่จ๋า ไก่จ๋า แอบชอบ เขาคิดว่า เขาคิดว่าเขาแอบชอบคุณข้างเดียวนะ ชัดเจนหน่อยเถอะ อืม มีการอยากบอกให้คุณชัดเจน คุณอาจจะเงียบไปอะนะคะ คุณและคุณคนเดียวเท่านั้น โอ้ ตอนนี้เขารักคุณคนเดียว คุณและคุณคนเดียวเท่านั้น เธอรักคนอื่นอยู่หรือเปล่า โอ้ เขาก็แอบส่องคุณอยู่นะ ว่าคุณมีใครไหมอะไรไหมยังไง ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอเลยนะ การได้เจอกันสำหรับฉันสำคัญมากเนี่ยเขาอยากเจอคุณมากๆเลยนะ เออ เขาอยากเจอคุณตามงานต่างๆ เจอ อยากเจอคุณในแบบสายงานแล้วได้ไปเจอกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม คุณน่ะไม่เคยแสดงออก โอ้ เขาก็ว่าคุณไม่แสดงออกเหมือนกัน ทั้งๆที่คุณ action ไปมากแล้ว แต่เขาก็ไม่รู้เนาะ อืม ฉันอยากแต่งงานกับเธอ ว้าว แต่ว่าจำเป็นต้อง move on ในตอนนี้ เออ เนาะ อืม move on ไปแล้วนะ แต่ว่า move ไม่ได้ ก็เลยแบบอยากจะขอเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันนะ ได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ มีการอยากขอแบบให้มาเป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ มีคอมเมนต์เข้ามาแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กด ไลค์กดหัวใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีกันและกันนะเป็นกัลยาณมิตรให้กับแม่หมอนะคะแล้วก็ไว้วางใจให้แม่หมอเป็นไกด์ให้นำทางให้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจากนางไหมพยิบซีซีซี